สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะพี่น้องพามาหาน้องอุ๋งอิ๋ง เขาบอกแม่ FC เป็นมาไทยสวัสดีค่ะพี่หมอนพี่หมอนมื้อนั้นพี่หมอนจัดหนูแม่นบ่
ไทยไปน้ำยิ้มไปน้ำเนาะมื้อนี้ก็เรียน
หนูเข้าใจว่าเขาบอกกันบ่ได้เว้านำหนู
เพิ่น
มันเห็นแต่หัก
หนูเงยหน้าขึ้นมาเอ้าย่างไปก่อนพูดเหรอเอ้า
ไม่สนใจเราเลย
หนูอยากสมาธิบ่ได้
ถ้าเราจาดแรงกว่านั้นเราก็กลัวว่าเพื่อนอาจจะตกมอเตอร์ไซค์หัวแตกเอา
เพิ่นย่างกายเราหนูตั้งใจเฮ็ดอันปกคลิปอยู่หนูแยกสติบ่ได้แล้วย่างกายไปหนูเงยมาเอ้า
ไปแล้ว
ไทเฮาตัวเสน่ห์สุดเนาะ
เย่คิดเบิ่งเขาเป็นคนใส่มินิ
แล้ว
จะยืนใกล้หนูปวดคอ
ย่ำ ย่ำมัน ถ่ายคลิปหน้าเวทีอยู่สิ
เออหนูยกสุดแขนเด้
แล้ว
แต่ว่าเราได้จังหวะดีเด้เราได้จังหวะไปขอนางน้ำ พ่อ
บ่
แมนหนูไปนั่งอยู่หั่น
แม่เด้เพราะว่าเราตัวน้อยเราจะมาไปขอนางได้
แอดมิน แอดมินแม่สุภาพพี่น้อง
ไม่เมื่อวานเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งน่ะไปขอนั่งกับสาวๆอยู่หน้าเวทีอ่ะ มีในรูปด้วยว่าจะฟ้องอยู่ รู้ไหมใคร
แต่วันนี้เขาเห็นผู้ชายไปเต้นกับสาวเสื้อขาวไปถ่ายสาวเสื้อขาว แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เขาเป็นเสียด้วยนะ
เป็นเสียด้วย
คุ้นๆอยู่แต่ไม่
นั่นนั่น
ตัวสูงๆใช่ไหม
เริ่มหูพึ่งแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเป็นพ่อนนท์หรือเปล่าไม่รู้
น่าจะใช่นะ
แกงกันแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปแล้วจ้า
ไปลองเพื่อพี่อุ้งอิงแต่ก็ลอก
ค่ะ
ปวดเนาะ เขาเขิน
เขาเขินด้วยดิยืนสิล่ะ
เขาละเขินก็แห้งเลยอะ
ยืนสิ
สวัสดีไปคือโกรธ
นี่พ่อโจก็ชวนอยู่เลย
ซื้อดีซื้อดีพะนะดีดีแม่ ซื้อดื้อแม่คือโป บอกไปว่าแม่บ่แม่นซื้อดื้อโปลูก แม่
ซอกุ้ง
วันนี้พี่แอง
นะครับพี่น้อง
เอาพี่น้องเดี๋ยวให้น้อง ใช่ล่ะเพิ่นสิเข้าเต้นไปเดี๋ยวเราสิ
น้ำมันจะหมดแล้ว
ต้องให้เวลาส่วนตัวเนาะพี่น้องไปถ่ายเพิ่นตลอดก็บ่ได้เด้ต้องมีเวลาส่วนตัว โอ้ยมานั่งแออัดกันแท้หม้องนี้ ครอบครัวอบอุ่นบ่ แหน่ย่างอ้อมมาหาทางนี้ไปทางพุ่น ข้างบนเวทีตอนนี้กำลังปอกๆแปกๆกำลังจะ check sound แล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องก็ขึ้น check sound แล้ว
ว่าชอบใครกันแน่เลย
ไปหมดละ
แต่งหน้าเสร็จแล้ว
ที่นั่นแหละ
นี่เหรอ ใจนี่ให้คนเดียวพี่โลด
ไม่บอก
แต่กายอะใครก็ได้
บางวันเขาถือชุดสีเหลืองลงมาเขาไม่ใส่เขาใส่ชุดสีฟ้า เราเดาใจเขาไม่ได้ว่าเขาจะใส่ชุดสีอะไร
ไปโกงมาถอนแน่
นี่ยังมันแตก
ไฟสอดไฟดับ
ไฟแตกดังพูหลุดแม่
ไม่อันตรายเด้อไปเบิ่งเด้อ
แม่จะระวังนะเดี๋ยวมดลูกย้อน
<laughs> ไฟแตก
หลอดมันขาด
ที่เราจะเสียงจะเศร้า
โอ้ย ก็ระเบิดไฟตาเจ้าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ใส่ข่อยเนาะ
สายไฟขาด
สายไฟขาดแตกบึ้มมาหนึ่งที
แม่เจ้าขึ้นเป็นสร้างเถอะ
ฮะ
ผู้หญิงเหียงก็จีมาสอนเด็กทุกอย่างแท้
แต่ข้าว่าไปสอยดาวจนแม่ค้าบ่ให้สอย
นี่บ่
เจ้ามือสอยดาว
มือดีติ
แล้วทั้งพัดลมทั้งเหียงแล้ว
วันนี้พัดลมหนึ่งตัวหม้อหนึ่งสองใบกระทะหนึ่งใบ
ลาเดมู
แล้วก็ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งสินผืนหนึ่ง
มุ่งนี่กลาง
มีแต่แพงๆ
ผืนหนึ่ง
เจ้าย่างคุ้มเลยดิ
แล้วก็อยากได้มุ้งเหมือนกัน
เยเดมูที่
เออพี่แต้มนะจะมาให้น้องนะว่าน้องตอนแต่งหน้าแมงเม่าวันนั้นจำได้ไหมเอามุ้งกลางเลย
เอามุ้งไหม
เอา
เอามากางกับ
เอาให้ก็เอา
ขังพี่แองจี้ไว้อยู่ในมุ้ง
บอก กลางได้เนี่ยกับอันนี้ติ่นหลอกอุ้ยเขาสิบอก
เอามุงเป็นอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะไปเอามุ้งมาให้นะ
ไม่มันก็อยู่ในมุ้งปกติ
ก็เหมือนปกติ
คือมันกันแค่แมลงเข้าเฉยๆไง
มันล่มเขาเดี๋ยวคือเกาเขาเปิดพัดลมข้างในก็ได้
ก็ได้ไงคือมันไม่เกี่ยวแค่เอากันแมลงข้างนอกเฉยๆให้ซ่อม
โอ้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 ทับตีนทับตีนทับตีน
มาถ่ายยังฉัน
แม่นหยัง
นี่ไงคะ
ข้าวอย่างเดียว คนนี้เขาบอก
เกือบตายแล้วพอหลอดตายก่อน
แต่สกุไลสักครู่หนึง
มาสั่งสอบ
ว่าหาจะตอนนั่งแต่งหน้าอยู่ว่าหาเนี่ย
สอมไฟกับสอมได้เป็นทุกอย่างอีหลีตัวนี้
สกุไลแป๊บนึง
สอมไฟพี่น้องไฟแตก ไฟในห้องแต่งหน้าน้องวิ่งแตก ระวังล้อผี ปอมแปมมันเปียวเต้นมาให้น้องพี่น้องเฮา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเต้นมาแล้ว เพิ่นไปซอยดาวได้มุ้งมาเป็นเต้นพี่น้องได้มุ้งเพิ่นไปเอามุ้งมาให้น้องเพราะว่าแมงหลายช่วงนี้ฝนตกเอามุ้งน้องอุ๋งอิ๋งอยากได้มุ้งมากันแมง เนี่ยมุ้งสีสวยพร้อม สุดยอดเลย
ผู้ใดมีแม่งหลายๆฉันก็สิ
อย่างใจสงเคราะห์เลยของแท้เลย
ไงบ้าง
บ่รู้
กลางดูก็ได้
มุ้งนี่เขากันยุงนะ
สิได้มีมุงกันยุงแล้วบัดนี้ ต้องขอบพระคุณพี่ป๋อมแปม
ขอบคุณค่ะสำหรับมุกจากพี่ป๋อมแปมนะคะ
<laughs>
ธรรมดาแม่งหลายตะกลาง
ไม่เป็นไรลูก
ตำนานเนี่ยนี่กลางมุงแต่งหน้าใน
กลางมุ้งแต่ง
ว่ามาได้แม่งหลายเป็นตะกลาง
ไปแล้ว
ไป
เราจะไปเช็คซาว
เช็คซาวด์แล้ว
ประกาศไปยังทุกท่านนะคะดิฉันขออนุญาต
ไม่กินแมง
ตามตูดเขาไปนิดนึง
ขอยางน้ำแน่เด้อค่ะ
ยังมองเหรอลูก เขาก็เป็นอย่าง
<laughs> มาฝากแต่งหน้าได้บ่นี่ เวลาเหลือเวลาเหลือยังได้อยู่ยังได้อยู่
ที่เกิดที่ยังคุณกระจ้างต้องทายขีดก่อนแข็ง โอลิขสิทธิ์
มาแล้วมาแล้ว
ต่อไปนี้ดิฉันขออนุญาต
ขอเบิ่งพี่น้อง
เอาทำไมไม่มากับผมอ่ะ
ไปบ่ได้ตัว
ไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อโจด่า
มีสิทธิ์แค่อยู่ข้างหาน ป้าดเบิ่งคนสมพี่น้องผู้สมมาแล้ว ทยอยมาเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่วาปีเฮา โอ้ยอาจารย์ดอกดนตรีเช็คกลองบะลองปองแปงพี่น้อง
พบกับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาแสดงอยู่บ้านหนองแสน วาปีปทุมสารคามพี่น้อง นี่แหละ ที่นั่งยังว่างรีบมาจับจองที่นั่งพี่น้องเด้อดึกไปเต็มอาญะได้นี่
รีวิวแอดมินแม่สุภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะเด้อค่ะ
ทุกคนอาจจะเห็นน้องคุณลุยไคล่าอยู่หน้าหาด
<laughs> ทำตัวเนียนเหมือนซื้อบัตรมาดู เออ
แต่ว่าแอมแปะเขาไปทั่วที่ทั่วแดน
แอมแปะไปขอแม่นางน้ำนะเด้อจ้าสนอกเพิ่นก็ใจดีให้นางน้ำ <laughs> เอาพี่น้อง
นี่เอาแล้วซุ่มแล้วพี่น้องซุ่ม
ขี้ เอา
มาแล้ว
ปาดผลช่องปอมแปมอยู่หน้าห้านก็มีอีกคนหนึ่งพุ่นน่ะแอดมินแล้วอ่ะ
1 2 3 4
ไว้แต่เด้อนั่น พุ่นน่ะ
แอดมินมาแล้วพี่น้องเอาลงคลิปกันค่ะขอบคุณค่ะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ